อย่างดีครับที่ยังแชร์แต้มกันไปได้ครับสำหรับฮิลตันครับ ไปดูเดอะปอมปีบ้างครับปอร์ทสมัธพบกับวัตฟอร์ดครับที่แฟลตตันพาร์ค โอ้โหสกอตโลชต้องปัดไป ขึ้นโมงเน้นๆไม่เหลือเลยครับแบบนี้ มาโกฟูทาชครับ นักเตะทีมชาติฮังการีเนี่ย ซัดปัดได้แต่ก็โดนซ้ำอยู่ดีครับ ได้ประตูหรือเปล่าล้ำหน้าโอ้โหเฮเกอร์ อ้าวลูกนี้ฟูชาร์จ จะมีปัญหาแล้วครับสกอตโลช ผู้ตัดสินควักกระเป๋าล่างโอ้โหให้ใบแดงเลยครับ เหลือ10 คนนี่ครับสำหรับวัตฟอร์ด ความผิดพลาดกันเองทำให้โดนลูกที่2แบบนี้ครับจากเฮเดนมันลินส์ แพ้ไป2-0ครับ จริงๆเกือบโดนลูกที่3ด้วยนะครับ